เอ้ย เบิ่ง แนมเข้ามาเบิ่งดอกเห็ดนี่ พุ้นน่ะ อื้อหือ ป๊าด เบิ่งดอกนี่ สามดอก เมื่อกี้นี่ก็เก็บมาอยู่จ้ะ แล้วเก็บใส่กะต่ามา เบิ่งแน่นี่ดอกเห็ดนี่ พี่ สองดอก เห็ดอิหยังมาเกิดนำทาง ดอกบักงามบักแงง พุ้นน่ะ นะ ต้องเบิ่งดีๆ เด้นี่ พุ้นน่ะ ใบไม้บัง โอ้ พุ้นน่ะ สุดยอดเลย อื้อหือ งามขนาดจ้ะ แม่มาแม่นหยังนึกมาเหลืองๆ พี่ ในกะต่านี่เจ้าก็เก็บมาเห็นบ่นี่ อยากเก็บมาคือกัน ดอกเห็ดนี่งามอีหลี สุดยอดเลย เอาเก็บบ่หมด ดอกหนึ่ง โอ้ น่ะ โอ้ย มันขาด ใช่ละ นี่ เห็นแวบๆ อยู่นี่ โอ้ มาสร้างว่า โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ มันจะอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ พี่นะ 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 ดอกน้อยๆ กำลังเกิด สลัดเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้ย บ่เป็นแต่มีเห็ดก็มี พี่ ดอก เอาขาแตกเลย เออ หาโมโหเจ้าของ แน่นี่ โอ้โห ใหญ่มาก อื้อหือ กลุ่มเดียวจ้ะ กินดอกนิดหน่อยเพิ่นน่ะ หาต่อด้วยจ้ะ เจอกลุ่มนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ พี่น่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห กลุ่มเดียวได้ดิ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น่ะ โอ้ เลิศจ้ะ เลิศ เลิศอีหลี เมื่อกี้นี่บ่ได้ตัดขา ตัดให้มันแล้วซะ นี่ นี่ พุ้นนะ ดอกสวยอีหลีจ้ะ ไปล้างออกยิ่งสิสวยกว่านี้อีก โอ้ย เอา เปลือกซะแห้งแตกซ้ำ เฒ่าแล้ว ปล่อยมันซะจ้ะ ไปหาต่อ เห็ดเผิ้งเกาลัด ตั้งมุกโตอยู่ดอกเดียว ขออนุญาตตัดแบบนี้นะจ๊ะ มาเบิ่งต่อดู มีบ่ข้างในนี่ อันนี้ก็เกิดอยู่ในหลุมพี้จ้ะ พุ้นนะ สองดอก อุ้ย เบิ่งแน่นี่ เอ้า จักแม่นหยังดอกเก็บเห็ดมื้อนี้แหม จั่งเป็นจั่งซี้ โอ้ย เพิ่นจะอยู่ข้างในพุ้น มุดมาคลานเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ละบางเทื่อก็สิบ่ได้นะ มุดเข้ามาถ่ายเบิ่งนะ <coughs> มุดว่าซั่นน่ะ จักว่ากิ่งไม้จักว่าหยัง โอ้ย มุดออกไปอีกก่อน <laughs> มุดมาคลานเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขนาดเตี้ยอยู่แล้วก็ยังได้มุด คิดเบิ่ง ส่วนสูงสิส่ำใดนั่น แตกอีกแล้ว วางไว้กองนี้ก่อน มาเก็บเอาสองสามดอกนี้ก่อน เบิ่งแน่นี่ จักดอกสองดอก นี่ดอกหนึ่ง แม่พุ่น ทางพี้ บอกกลุ่มหนึ่งอยู่นี่ โอ้ย เฮ็ดบาปเจ้าของหลาย คลานเอาคักๆ คลานแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่ละเห็ดข่อย พี้ บ่แม่นเก็บเห็ดเมื่อยได้ คลานเมื่อย ก็ตามไปทางพี้ดู อันเจ้าก็บ่ได้ตัดขาไปนำ ขาเห็ดสวยงามอีหลี นี่ ฉีก ดูนี่ แล้วก็แตกอีก พุ้นน่ะ สุดยอดเลยค่ะ เห็ดสวยงาม โอ้ย ขึ้นมาแม่ จังแล้วก็ขาดอีก เห็นบ่นั่น ขานั้นบ่ได้งามเลย ชนะเสียวมีดจิ้มเอาดอก พุ้น ขาขาด พุ้นน่ะ เฮ้ย มึงจ้ะ เก็บแป๊บๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น หาต่อจ้ะ ข้านต่อ พี่จะอีกกลุ่มหนึ่ง มาเก็บดอกทางพี้กัน จะเก็บทางพี้ก่อน ดอกน้อยๆ นี่เพียบเลยนี่ พี่ โอ้ โอ้ แตกนั่น เห็นบ่ ก็ไปโดนแตกจนได้บ่เห็น ได้แต่ขา พังแล้วนี่ระนาดเบิด สิพาเก็บตรงนี้ตัดขาไปนำ ตั้งกล้องแป๊บนึงจ้ะ แน่พุ่น คักหลายก็ยังวะ ดอกงามอยู่เด้นี่พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ขาซ้ำ ขาเพิ่นยาวอยู่จ้ะ เห็นหัวนี่น้อยจั่งซี้ก็ขายาวอยู่ เห็นว่าก็ได้ พุ้นน่ะ สวย สวยค่อยละ <laughs> นี่อีหลี อันนี้งามอีหลีนี่ นี่ นี่ พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ ขาว ไป หาต่อจ้ะ มาเหลืองโดดเดี่ยวดอกเดียว เดียวดาย พุ้นนะจ๊ะ มา พ่อแม่พี่น้องมาเก็บต่อ ย้ายมาป่าใหม่ โอ้ย พอแต่แงะก็แตกโลด จะเป็นใจหายหลาย พาย้ายมาป่าใหม่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาเห็ดใส่กะต่าอื่นไว้พร้อมเรียบร้อย ตาเป่าลงมา จะพ้อเห็ดเต็มป่าจังใด มันสิหล่นกะต่านะจ๊ะเนาะ จะเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ พี่จะดอกใหญ่ไป นะ เทื่อพ้อเห็ดเต็มกะต่า เห็ดก็จะแม่น เจ้าก็เด้ พุ้นนะ เกิดแบบนี้ข้อยก็งัดเจ้าพังละอีแม่ นะ งามอยู่ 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 โอ้โห เบิ่งดอกนี่จ้ะ ดอกนี่ก็ใหญ่ พุ้นนะ ดอกนี่ก็ใหญ่ ดอกนี่ก็น้อย ดอกนี่จ้ะพี่ เกือบเป็นบ่เห็นเพิ่นนะ แตกอีกซะเนาะ ต้องตาดีขนาดนี้สิเห็นนี่นะจ๊ะ พุ้นนะ โอ้ย เอาไป ใส่ด้วยทางพี่ แม่นบ่ แม่นอยู่ ขนาดดอกน้อยๆยังเห็น เราคิดเบิ่งแล้วกัน <laughs> ภาษาหยังกะดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ หาต่อ โอ้ ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ดอกใหญ่อยู่จ้า พุ้นนะ ดอกสวยอยู่เนาะ แม่ๆ ก็แตก โอ้ พี่น่ะดอกหนึ่ง แน่มากกับเหลืองๆ สิกับพ่อง่ายอยู่ หาง่ายอยู่นะจ๊ะเนาะ พี่ พี่ พี่นะ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ โอ้โห พุ้นนะ ดอกใหญ่ขี้ดินเต็ม <laughs> โอ้ย นี่ก็ดอกใหญ่อีก พุ้นนะจ้ะ โอ้ เบิ่งดอกนี่จ้ะ โอ้ย ดันหญ้าขึ้นมา สุดจะได้เกิดนำเขาว่าติ พุ้นนะ อันนี้บ่ได้ดึงขึ้นมาก็แตกขาแล้ว จะแม่นลอกคัก โอ้ พุ้น ย่างไปย่างมา มาพ้อเห็ดหน้าแหล่ ปู สุดยอดจ้ะ สุดยอด ดูดอกนี่ เฒ่าแก่ แก่เฒ่าแล้วไป ดอกนั้นเพิ่นกินซะพุ้น กำลังกินอยู่ข้างล่างพุ้น พุ้น ดอกเดียวแบ่งกัน โอ้ย มึงสองดอกนี่ จะแม่นงามคักหลาย สามดอก สร้างมานเห็ดเนี่ย เห็ดหน้าแหล่ พ่อแม่พี่น้อง มาพ้อเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ พุทโธ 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 นี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่เฒ่าจ้ะ ดอกว่าไงบักเต ที่ใจดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลาย เมื่อกี้นี่เก็บเห็ดไอ้ผึ้งเลือดดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกน้อยๆ นี่ซาบลาบอยู่ คือจะเกิดหลายอยู่แล้ว ฝนตกมานี่ เฮ้ย เบิ่งดอกนี่ พุ้นนะจ้า ดอกใหญ่งามแต่ละขาเมื่อกี้นี่ จ้า อีกดอกหนึ่ง มาเกิดนำทางเนาะ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่อีกต่างหาก แน่มาเนี่ยว่ามันหยัง เมื่อกี้เก็บอยู่หกเจ็ดดอกนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เก็บแบบบ่เปิดกล้อง <laughs> เก็บลักเก็บเสร็จแล้ว <laughs> อีกดอกหนึ่ง ขามันสวยเด้อ เห็นเป็นจังสิ โอ้ย เบิ่งดอกนี่ มันนี่หมานได้ดอกเห็ดดอกใหญ่อยู่จ้ะ ข้างในนี่ ไป ดอกใหญ่ดอกสวยอยู่ ดอกใหญ่ดอกสวย อีกดอกหนึ่ง ต้องเบิ่งดีๆ เบิ่งบ่ดีก็บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เริ่มตาฟางแล้ว แกะปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บกะแตก เอ้ย เจ้าของ <laughs> เจ้าของจ้ะ พี่ ดอกน้อยเอาไว้